สวัสดีค่ะ พบกับช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพามาทำหมกปลาซิวย่างค่ะ เป็นอาหารอีสานพื้นบ้านเรานะคะ มีข้าวเหนียวจ้ำนี่สุดยอดเลยค่ะ แถมมีลูกโดดด้วยนะคะ ไม่รอช้าเราไปดูขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ มาพบกับแม่ลุงอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพามาทำหมกปลาซิวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีปลาซิวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักชีลาว ใบแมงลัก อันนี้แม่ลุงเอามาทำเป็นลูกโดดนะคะแม่ลุงเรียกว่าพริกกะเหรี่ยงค่ะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ ในส่วนของเครื่องแกงก็จะมีพริกแห้ง หอมแดง ตะไคร้ แล้วก็กระเทียมค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาร้า เกลือ ชูรส แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ เราก็จะนำผักชีลาวมาหั่นเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ เราก็จะได้ในส่วนของผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของเครื่องแกงกันค่ะ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของเครื่องแกงกันนะคะ ลุงก็จะใส่เป็นพริกแห้งลงไป กระเทียม ตะไคร้นะคะ หอมแดงค่ะ แล้วก็โขลกทุกอย่างให้ละเอียดดีเลยนะคะตอนนี้เราก็โขลกทุกอย่างละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็จะได้ในส่วนของเครื่องแกงแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำทุกอย่างมาผสมกันค่ะ เครื่องแกงใส่ลงไปนะคะปรุงรสชาติด้วยเกลือสักเล็กน้อยค่ะ ชูรสตามชอบ ผงปรุงรส น้ำปลาร้าค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ปลาซิวนี่แม่ลุงก็ซื้อมาจากร้านที่เขาขายอาหารอีสานนะคะ ตอนนี้อยากกินอะไรก็มีขายทุกอย่างเลยค่ะ ตามร้านอาหารอีสานเขา จะมีผักแบบพื้นบ้าน มีไก่บ้าน มีดักแด้ มีทุกอย่างเลยค่ะ ทุกวันนี้อยากอะไรนี่ก็ง่าย เราไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดเนาะ หลังจากนั้นนะคะแม่ลุงก็จะใส่เป็นน้ำล้างครกลงไปสักเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่เป็นผักชีลาวนะคะ ตามด้วยต้นหอมค่ะ แล้วก็ใบแมงลักนะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ ค่อยๆคลุกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปลาเราจะเละเอา เพราะว่าเขาเป็นปลาซิวตัวเล็ก เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ใบตองกันนะคะ เดี๋ยวแม่ลุงก็จะทำสักสองห่อหมกนะคะ ก็ใส่ลูกโดดลงไปตามชอบค่ะ แล้วก็ใส่ลูกโดดลงไปตามชอบค่ะ แล้วเราก็จะห่อนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ใครจะห่อในรูปแบบไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปย่างเตาไฟกันค่ะ เราก็จะนำห่อหมกปลาซิวของเรามาย่างนะคะ ตอนนี้ห่อหมกของเราก็สุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำไปแกะเสิร์ฟกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันเลยนะคะว่า เป็นยังไงเนาะ นี่ก็จะร้อนๆเลยนะคะ หืม น่ากินมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆห่อหมกปลาซิวของเรา หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะคะโอ้ย ตุ้ยกับข้าวเหนียวหรือว่าเอาข้าวเหนียวมาจ้ำนี่สุดยอดเลยค่ะ อย่าลืมเอาไปทำตามกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ